สวัสดีค่ะ จะออกแบบรูปแบบของรายงาน Layout 1 นะคะ ให้เข้าไปที่ Business Intelligence ค่ะ เลือกเมนู Business Intelligence แล้วก็เข้าที่ระบบขายนะคะ วิเคราะห์การขาย เราจะเลือกช่วงลูกค้านะคะ เป็นชื่อเต็ม แล้วก็ช่วงสินค้า ชื่อเต็มเหมือนกัน แล้วก็ช่วงเวลาตั้งแต่ 01012552 นะ ถึง 31122552 ค่ะ แล้วคลิกไปที่ปุ่มโอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ ระบบกำลัง running ค่ะ เสร็จแล้วมองไปที่ด้านล่างนะคะ สีเขียวส้มค่ะ ก็จะมี เราจะเลือกข้อมูลที่เราใช้เฉพาะที่เราใช้นะคะ อันไหนที่เราไม่ใช้เราก็เอาออกไป ชื่อย่อสินค้า เราจะเอาเมาส์คลิกค้างไว้แล้วลากไปไว้ที่ช่องว่างว่างพื้นที่ว่างๆนะคะ แล้วก็ มูลค่าหลังหักส่วนลด แล้วก็วันที่นะคะ ก็จะเหลือแค่ข้อมูลที่เราต้องใช้ ขวามือนะคะ ดูไปที่แถบเครื่องมือขวามือ ฟิล เราจะเลือกเดือนของเอกสารนะคะ จะเป็นเดือนขีดตัวเลขวันที่ของเอกสารนะคะ นี่ค่ะ ไปดูที่ช่อง Add to นะคะ เราจะเลือกคอลัมน์ Area ค่ะ แล้วเราจะดับเบิลคลิกไปที่เดือนขีดตัวเลขวันที่ของเอกสารนะคะ นี่ ข้อมูลจะมาปรากฏอยู่ในของเรานะคะ อยู่ใน Layout ของเรา ตอนนี้ได้ Layout ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ไปที่เมนเมนูนะคะ เลือก Grid ค่ะ Export Document ค่ะ Excel Document เราจะเปลี่ยนชื่อไฟล์เป็น 02 นะคะ แล้วก็เซฟได้เลยค่ะ ต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่ Yes ค่ะ นี่เราจะเห็นหน้าตา ที่เราทำนะคะ หน้าตารายงานของเรา เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ